หู ใหม่ดาวิกา ใส่ชุดแซ่บอวดเอวบางเฉียบเป๊ะไร้ที่ติ ซุปตาร์สาวที่ไม่มีใครไม่รู้จัก อย่างใหม่ดาวิกา หากใครได้ติดตามเธอจะเห็นว่าสาวใหม่มีหุ่นมีรูปร่างผอมเพรียว จนใครๆก็อิจฉาหนักมาก โดยเธอมักโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมให้แฟนคลับได้ชมเป็นขวัญตาอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเธอมาในชุดโชว์เอวบางเฉียบ ขณะไปออกงานอีเวนต์ ถึงแม้จะยืนโพสท่านิ่งๆ แต่ก็ถูกใจแฟนคลับไปทั้งประเทศเลยจ้า โพสต์เพียงไม่กี่ชั่วโมง คว้าหัวใจไปแล้วกว่าแสนไลค์ ไม่รอช้าไปชมความปังของหุ่นเธอกันเลยจ้า